Open Open and clear
ยังยัง
เฮ้ยหวยเอ้ย จาน ข้างนอกอีกแล้ว แล้วเราก็มาอยู่ข้างนอกอีกแล้วเราก็ไปข้างนอกอีกมันอันตรายเกินไปเพื่อนข้างนอกอ่ะ เฮ้ยยิงไงดิทิ้งไปดิ
ยิงทำไมเนี่ย
แล้วทำไม โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สวัสดีครับผม Archimedis Gamer นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเล่นกับ The Boss นะครับ ต่อครั้งที่แล้ว เน้นความฮาครับ ไม่เน้นความรู้ <laughs> โอ้มาถึงมันก็ มาดู
ฮัลโหล
ตัวของภารกิจก่อน
หมดเล่นไปทางไหนแล้วเนี่ย
Bring order to chaos นะครับ Rescue all of the civilians ก็ช่วยตัวประกัน จับกลุ่มฟีซ่า จับกลุ่มมาเรียโลเปส แล้วก็ หา
มึงคุยกับกูปะเนี่ย
ชื่ออะไรไม่รู้ โกเมส
มึงคุยกับใครเนี่ย
ครับแล้วก็หาฟีซ่าออฟฟิศ
มึงคุยกับกูหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้รออะไรอ่ะ
ไม่รู้
<laughs>
Hands up, do it now!
ใจเย็นดิ ยังไม่มีใครเลย ผมเป็นหน่วยคอมมานเดอร์
ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ผ่านไปยัง
อันนี้ที่มันฆ่าคนเยอะๆป่ะ
เออ
เออผ่านก็เฮียแหละ แม่งเอ้ย กูไม่หยุด
TOC to entry team. Suspects have a foothold in this area, and they're refusing to cooperate.
เนี่ย โอ้โห เนี่ย ตายละตายละหนึ่ง อย่างเงี้ย
Entry team, you are cleared to proceed with the mission.
อ๋อต้องละเอียดกว่านี้อ่ะ
ต้องละเอียดกว่านี้ ต้องละเอียดกว่านี้
โอเค
คุณต้องอย่างงี้ อย่างนี้คุณต้อง
มีคนมีคนมีคน มีคนครับมีคน
stack ก่อน stack ก่อน นี่ระเบิดไม่มี คนไม่มี เฮ้ย มีคน มีคน
Open and clear
หันหลังให้เราอยู่ หันหลังให้เราอยู่
Open Open and clear
ยังยัง
เฮ้ย หวยเอ้ย จาน
เราอยู่ผิดทาง เราอยู่ผิดทาง
เออ open กูล็อกอยู่มึง open เออ open and clear อ๋อคือมันต้องดู เออ Open and clear
โอเคผมเจ็บ
โอ้ยผม cover คุณโยผม cover คุณโยไม่ต้องห่วง
ผมเจ็บ
ตัวซ้ายได้ยังตัวซ้ายได้ยัง
แต่แล้วแต่แล้ว
ดีดีนะไม่งั้นคุณตายไปแล้วนะดีนะผม cover เฮ้ยเฮ้ยใหม่ก็
เออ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 
คุณรอผมก่อนดิ ไปปิดประตูก่อนมันยิงมาจากฝั่งนู้น
อย่างไรอะ ปิดให้หมดทุกบ้านปิดให้หมดทุกบ้าน
โอ้ ยจาน
Turn around slowly.
เราโซโลอี
ขอจับตัวก่อน
ฝั่งขวามาจากฝั่ง
Lead to TOC.
ขวา
Civilian is chained and ready for transport.
report ก่อน
เซอร์ yes sir
report ก่อน
Suspect is down,
Roger.
Sir yes sir
Trailers inbound.
requesting transport.
TOC to entry team.
Sir yes sir
Copy that, entry team.
Open and clear
Proceed with mission.
เพิ่งเพิ่งเฮ้ย
ขวาขวาขวาล่าสุดอยู่ขวา คุณไปผมไปผมดูซ้ายอยู่คุณไปเน้นขวาไป
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
Police, get down! Down on the ground, move!
แล้วผม คุณนี่
ไปก่อนไปก่อน
ปิดประตูไปก่อนเออใจเย็นใจเย็น ตามไม่ทัน
This is TOC.
ล่าสุดอยู่ซ้าย
Copy. EMTs and trailers are standing by.
คนออก ประตูนี้ไปเดี๋ยวผมออกประตูอีกประตูเอง
Entry team to TOC. We have a civilian in our custody.
หนึ่งหนึ่งอย่าแยกอย่า แยก
TOC to entry team. Great work, entry team.
นั่งกูมีคน
Keep it up.
เออ เรา เอาประตูนี้ก่อน
เออ
ผมเปิดเยอะไม่มีคน ระเบิด มีกับดัก
เดี๋ยวที่
แล้วก็ อย่างงี้ ไปไป แล้วก็ไป เคลียร์
ข้างนอกข้างนอกข้างนอก ขอดูข้างนอกผมสไลด์ดูข้างนอก นอกเกียร์ นอกเกียร์ ข้างนอกอีกแล้วแล้วเราก็มาอยู่ข้างนอกอีกแล้วเราก็ไปข้างนอกอีกอันตรายเกินไปเพื่อนข้างนอกอ่ะ
ประตูมันเปิดได้ไง
เราต้องมีคนเนี่ย ข้างนอกมันเล่นยากอะดิ
นี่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 ประตูนี้ประตูนี้ ไอเวน
วันดาววันดาว
Put your hands up!
มึงต้อง ยิงคนที่ถือปืนหันมา หามึงเท่านั้นนะเว้ย
Lead to TOC. Suspect is deceased. Requesting trailer.
ส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนั้นหมดนะ
TOC reporting. Copy that, entry team.
ถ้ามันไม่ได้มันถือปืน เฉยๆแล้วมันไม่หันมาหามึงอ่ะ
Buying more.
มึงยิงแล้วมันจะเสียแต้ม
อ๋อฝั่งหมอบ อ๋อ
ที่เราเสียแต้มกัน
เมื่อกี้กูเสียปะ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่ได้ดู มีคนอยู่ เป็นตัวประกันหนึ่ง
อยู่ไหนอยู่ซ้ายขวา
อยู่ตรงข้างหน้าเลย12 นาฬิกา
แล้วมีศัตรูปะ
2 นาฬิกา
ลองเปิดเต็มบานเปิดเต็มบานเลยเปิดเต็มบานเปิดตรงกลาง
แป๊บนึง เนี่ยยืนอย่างเงี้ยตายแล้วยืนอย่างเงี้ยตายแล้ว
ตัวล็อกกูมันยิงไม่ทันกูหรอก ไหนอะ
Police, get down! Put your fucking hands up!
มึงนี่ไง
Police, hands up! LSPD, don't move! Hands up!
ระวังขวา นะ
Above your head! Hands on your head! Hands up!
ไอ้เฮีย นี่
Police, down on the ground!
เฮ้ย
ไอ้เด็กนี่มันไม่ยอม
Hands on your head! Hands up! Down on your knees!
ฝั่งนอกฝั่งนอกยิงมา
Hands on your head!
เฮ้ยยิงไอ้ ที่ทิ้งไปดิ
Do it now!
ยิงอะไรทิ้ง
โอ้โหยิงโคตรแม่นเลยลงแล้วลงแล้วมีตัวมีตัว
ล่วงปะล่วงปะ อยู่ไหนวะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งตั้งหรอวะ
เอาลงเอาลงถอยก่อนถอยก่อน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ยหน้าชาร์จหน้าชาร์จ
ระวัง
โอ้ยผมโดนผมเจ็บผมไม่ตายผมกำลังเสริม
ผมยิงเอง
ดาวดาวมีวันมอวันมอ เออเคลียร์เคลียร์
เคลียร์ดิมันต้องมีคนสิ เคลียร์หรอวะ
เอาขึ้นข้างบนดีกว่าปะ
นึง ไง
เออ
TOC. One suspect is down and alive.
TOC to element. Copy EMTs and trailers are standing by.
อย่างไร เฮ้ยอย่างไร จะถีบทำไมเนี่ย
อ๋อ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 
TOC to element.
ข้างในข้างในตัวเดิมข้างในตัวเดิมลูกบอล
เพิ่งระเบิดระเบิดระเบิด
โอเคไฟแดงเคลียร์
Hands up now! Hands up! Get your hands up!
เออทำมาใส่ชุด FBI
พิซซ่าเนี่ยเราเจอแล้วมันคือใครวะอเลสพิซซ่าเอเจน
TOC. Suspect in custody.
เราเจอพิซซ่า
เออดีแล้ว ผมไม่ใจร้อนตัดกระสุน
TOC to entry team. Roger, entry team. Great work. Keep going.
มาเรียโลเปส
ผมรอผมรอผม stand
หนึ่งข้างบนมีศพอ่ะ
ready to go
บนมีหนึ่งศพนะ
Element to TOC. We have a dead suspect here.
แล้วทำไม
TOC reporting.
อาวุธมันถึงถูก เก็บต่างที่อื่นไม่ได้เก็บ
Roger that, entry team.
นะ
Tag 'em and keep moving.
มัน อาวุธซ้ำปะ
ใช่เหรอ
ถ้าซ้ำมันก็จะ หนึ่งผมเองอันนี้ มี ตัวประกันหนึ่ง ไม่มีกับดัก
Down on the ground now!
ระวังนะ
Put your hands up!
กดไม่โดนประตูกูเลยถีบแม่งเลย
ซ้ายขวาเคลียร์ขวาเคลียร์ขวาเคลียร์
Stay down and turn around.
Civilian
แทงขวาแทง ขวาแทงขวากูน่าจะหักไปละตอนนี้
Move the truck. The trailer.
กูหักซ้ายขวาเลย
Copy, entry team. Notifying trailers.
ปิดประตูมาก่อน
เออ
เป็นห้องทำงาน
มีหลักฐานอะไรหรือเปล่าที่ต้องเก็บ
I have to talk to you about something right away in private.
ปิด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 
It's urgent.
ไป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  ทางลงข้างล่าง กดสุด
ห้องนี้เรามาอย่างวะ ประตูนี้ประตูนี้
ๆยัง ประตูนี้น่าจะออกข้างนอก มาไปแล้วอันเนี้ย เราปาแล้ว ปิดเอง
ใช่เหรอ
เข้ามาไง
อ๋อ
แล้วไอ้ผู้ชายที่ยืนตรงนี้หายไปไหนแล้ววะแล้วมึงยิงทำไมเนี่ย
ทำไมอยู่ดี แล้วทำไม
มึงยิงมันทำไมเนี่ย
อ่ะ ไม่ได้ยิง
ยิงเนี่ยตายห่าไปแล้วเนี่ย
ไม่ยิงไงดิทิ้งไปดิ โอ้ผมไม่ได้เป็นคนยิงครับศัตรูยิง
TOC to entry team. Copy. Clean house, we'll take them out.
ผมบริสุทธิ์ผมไม่มือเปื้อนเลือด ส่วนใหญ่มันอยู่ฝั่งซ้ายอะ
เราต้องบุกไปข้างหน้าแล้ว
กับข้างนอกอะเราจะเอ้ยไอ้ว่ามาทางขวาดีกว่าเดี๋ยวโดนข้างนอกยิงไปเล่นขวาไล่กลับมา ขวามีคน ขวาใกล้เหมือนมีคนรออยู่ มีปะ ในห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
แป๊บแป๊บแป๊บ
ห้องนี้
วิ่งไปแล้ว
เฮ้ยหลัง เราจะโดนลุมหลังเข้าตัวหนึ่ง
เดี๋ยวล็อกลังให้ นั่นเลย
ไปเกียร์
ไปเคลียร์อะไรล่ะ ไอไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดวงอีกแล้ว
มันนานแรกก็ต้องถือเป็นการวอร์ม ปืนไม่ค่อยดีหรอกปืนฝุ่นเยอะมาก แต่หนุกไม่มาเล่นกับเรา
TOC reporting. Entry team suspects have taken refuge and are refusing to cooperate.
มันไม่เล่นซื้อดิ ซื้อให้มันมาละ
Move in, remember your ROE, and secure the area.
ลงบัญชาดิ กูโดนยิงแล้ว ตามผมมาตามผมมา
มันฝึกมาอย่างดีเลยฮะ
อย่างดีแล้วผม เปิดอยู่ ยังเหมือนเปิดประตู ตอนนี้ยังไม่ ประตูไม่ได้ล็อก
ซ้ายขวามา มีปะข้างในอะทางขวา เนี่ยมันร้องกันแล้ว
ปิด มาแล้ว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  มันเดินผ่านประตูแล้ว ครับ ที่จะ
มึงเปิดประตูกว้างๆเลยมึงจะจับมันเนาะ
ใช่ไม่ใช่มันมีระเบิด
อ๋อมีระเบิดเหรอ
หาเส้นไม่เจออะ เส้นอยู่ไหนล่ะ ทำไงอะ
เออคนฝึกมาอย่างดีไงเพื่อน
ถ้ากูหาเส้นไม่เจอดิ จริงมันต้องตัดได้แล้วอะ ไกลขนาดไหนนะ มึงอยู่ตรงกลางเว้ย
อะไรวะ
Watch my back. Disarming.
ระวังนะมันมีซ้ายมันมีซ้าย
อะไรยัง
ตัดละตัดละ
เดี๋ยวแป๊บนึงรอก่อน เดี๋ยวกูยิงจุดไอ้นี้เข้าไปข้างในก่อน
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
ใช่เหรอ
On the ground now!
เออ ตามผมมาตามผมมา ที่อะไรเนี่ย วิ่งลงไปข้างล่างแล้ว
Police, hands on your head! Drop the weapon now! Drop the weapon and get down!
ตามได้แล้วหนึ่ง
Turn around, don't get up.
มองอะไรไม่เห็น
Turn around, keep your hands up.
มันเทิร์นอาราวแล้วจับมัน สักทีเถอะ
Turn around and stand still. Do not.
จับได้แล้ววะ ตัวที่ต้องจับหรือว่าไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่
Leave your talk. Suspect is restrained and ready for trailer.
เอาข้างบนให้รอดกัน
TOC reporting. Copy. Move on.
ระเบิดอีกแล้ว อืม หาไม่เจอทำไงอะ
อ่าใครไม่เจอ
มันตัดระเบิดดิ ไปเป็นหน่วยตัดระเบิดดิ
ให้มาคุณมาถูกหน่วยละ
Disarming.
มันใช้ปืนเล็งได้ใช่ปะ
เออ ก็ค่อยเอาปืนยัดเข้าไปโอ้ยกูติดกูติด
ไอเวน ติดเลเซอร์
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปอีกทางนะรอก่อนรอก่อนรอก่อน ไฟฉายมึงหรือไฟฉายใครวะ
แต่กู
Entry team to TOC. Bagging.
ห้องเนี้ยน่ากลัวไอ้สัส โอ้ยเอาสมองเข้าไปก่อน
มีเยอะไงวะ
Get down! I want to see hands!
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
จะเอ๋
เอาเร็วมีระเบิดมีระเบิด
Disarming trap.
เออว่าชั้นหนึ่งเกียร์หรือเปล่า
เห็นนะ
ฝั่งขวาลงไปทางซ้ายยัง
ลงมาแล้ว มาจากทางนั้น
เคลียร์ไหม ไม่อยู่ด้านบนนะ
ไม่มีอะไรแล้วมั้ง
มากูลองปาควันขึ้นมาก่อนแล้วกัน <laughs> ควันหรือเปล่า
เพื่อ
เหมือนไม่ใช่ควันอะไรเงี้ยรู้เมื่อกี้ เหมือนจะมีคนตาย เดินเดิน ล็อกซ้าย
Get down now!
วางปืนลง วางปืนลง
ตายปะ
ตายไปแล้ว
ระวังระวังระวัง
มาอีกแล้วไอ้เหี้ย
One suspect is down and alive.
This is TOC. Affirmative. Make them stable and proceed with mission.
ผมไม่เฮียครับ คาดว่าจะอยู่ข้างนอกประตูข้างนอกเปิด มึงมีระเบิดอะไรอยู่เพิ่ม
นึงมันนึงผี
เฮ้ยเดี๋ยวกูปาไปฝั่งซ้ายก่อนมึงวิ่งฝั่งโอเค
มึงเล็งขวาไว้ วะ ตกวะ
โอเคอ่ะ
ไอ้เหี้ย อ่า ลงไปข้างล่างแล้วสินะ
ระเบิดนะประตูเนี้ย ระเบิด
Securing the device.
ถ้ามันมีระเบิดแปลว่ามันไม่น่าอยู่อะ เคลียร์ ไป นำหน้าไปเลย เบน
เออ เออ
เห็นแล้ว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 
ไม่
Move over there.
ไอ้เหี้ยมันจะเดินไปหาระเบิดไม่ใช่เหี้ยหรอกไอ้เนี่ยตัวประกันอะ เอามึงไม่ส่องก่อนเหรอ
ก็มันมีแค่ข้างในไป
ก็เผื่อมันอยู่ แล้วยังไงต่อทีนั้นลองจำมันด้วย มีระเบิดปลาอย่าเข้าไปโซนลึกก่อนได้ไหม โซนฝั่งโน้นนะ
เข้ามาก่อน เข้ามากูก่อน ก็แปลว่ามั่นใจแล้วว่าอยู่ข้างใน
ลองทางนั้นอุ้ย
อยู่ไหน
อยู่ข้างในมีระเบิดจัดปะ
จะเพิ่งเข้าไปดิขอเล็งก่อน มันอยู่ไหน นี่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  นี่นี่นี่ ขอดูอีกที
ไม่
มีระเบิดปะ
ไม่เราต้องจับเป็นไงมึงต้องระเบิดใหญ่เข้าไป
ใช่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 
โคเดอร์เทเซอร์ เฮ้ยมันออกมาแล้วไอ้ ตายแล้ว มา reloading ช็อตช็อตช็อตติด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  เอาวะ แบบผีก็สะบัดแบบสะบัดแม่เลย
I'm supposed to
เนี่ยมันสไลด์ออกมาได้ของมันอะ
Element to
เออเดี๋ยวเราเข้าไปไม่ได้ดิ โอ้ไอ้บอส
เออ
easy ว่ะ
โอ้โห
Roger that.
ร้านนี้แบบผมจิบ
Trailers en route. TOC to element.
จริงๆแม่ง เลยไอ้เหี้ย
Copy that. Put 'em on safe and let 'em hang.
ต้องมี A อ่ะเอาจริงต้องมี
มันเก็บหลักฐานใช่ไหม
A อ่ะ เฮ้ย
ไม่หลักฐานก็ไม่ได้เก็บเลย
<laughs> มาว่ะ